ของรายการนะคะพระเครื่องสุวรรณภูมิแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะวันนี้ก็มีพระที่น่าสนใจไม่แพ้ในสัปดาห์อื่นๆเลยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับตอนแรกว่าจะเอาเหรียญของท่านเจ้าคุณสุริยันนะครับแต่บังเอิญหาไม่เจอ
ค่ะ อ้าวอาจารย์
<laughs> ก็เลยไม่ได้นำมาออกอากาศให้นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ก่อน นะเดี๋ยวจะพาไปดู
แชร์กันหรือยังคะ
หลวงพ่อปอดวัดหัวป่า
<laughs> ค่ะ
นะครับผมก็ยังไม่ได้แชร์เลยสักครู่นะครับขออนุญาตแชร์หน่อย
ได้ค่ะนะคะในไลฟ์นะคะไลฟ์ของ
อืม
Facebook นะคะเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะแล้วก็อาจารย์รันด้วยนะคะด้วยวิธีการแชร์อย่าลืมนะมีคำถามเกี่ยวเรื่องของพระเครื่องเนี่ยพิมพ์มาไว้ได้เลยนะในคอมเมนต์พิมพ์มาไว้ได้เลยนะเดี๋ยวในช่วงเบรกหน้าออยจะมาอ่านแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์รันเนี่ยตอบนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับผม หลวงพ่อปอดวัดหัวป่านะครับรูปเหมือนปั๊มอันนี้ออกสร้างเมื่อปี12นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊ม ไซส์เล็กนิดนึง
ค่ะ
นะขนาดค่อนข้างเล็กนะครับกระทัดรัดนะครับ หลวงพ่อปอดนะครับเป็นพระเกจิ ชื่อดังในภาคใต้นะครับหลวงพ่อท่านมีนามเดิมว่าปอดนามสกุลอ่อนแก้วนะครับ ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาพุทธศักราช 2441 นะครับ ท่านเป็นชาวระโนดจังหวัดสงขลานะครับเป็นบุตรคนที่3ในจำนวนพี่น้อง 6 คนนะครับ หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยและเป็นบุตรที่อยู่ในโอวาทของบิดามารดานะครับผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาอารีอันเป็นที่รักของพี่น้องครั้นพออายุควรแก่การศึกษานะครับ พ่อของหลวงพ่อเนี่ย นำไปฝากไว้กับพระอธิการคงนะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวป่าในสมัยนั้นเพื่อศึกษา อักษรไทยอักขระขอมนะครับอักขระในสมัยต่างๆซึ่งพระอธิการคงเนี่ยได้รับไว้เป็นศิษย์แล้วก็สอนหลวงพ่อด้วยตัวเองจนกระทั่งมีความรู้สามารถอ่านออกเขียนได้นะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อเนี่ย พออายุ 19 ปีจึงได้ขอบรรพชาเป็นสามเณรนะครับเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2459 ณ วัดหัวป่าโดยมีพระอธิการคงเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับหลังจากบวชแล้วนะครับหลวงพ่อก็ได้ไปศึกษาวิทยาคมต่างๆจากหลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียรสูงนะแล้วก็ฉลาดหลักแหลมความจำดีนะครับหลวงพ่อสามารถสำเร็จทุกวิชานะครับอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นนะครับหลวงพ่อก็เลยต้อง
อืม
ไปศึกษาต่อนะครับ
ค่ะ
ตอนอายุ 35เนี่ยหลวงพ่อสอบได้นักธรรมตรีนะครับพรรษาที่ 14 เอง นะสอบได้นักธรรมตรีอายุ 38 สอบได้นักธรรมโทโอ้เก่งมากเลยนะเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านเก่งมากวันที่
ค่ะ
5 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูพิสิทธิ์บุญยสารนะครับ
อื ม ค่ะ
นอกจากนี้นะครับท่านก็ศึกษา ไสยเวทต่างๆจากฆราวาสด้วย
อ๋อ
นั่นก็คืออาจารย์ไข่นะครับศึกษาวิธีทำตะกรุดพิสมรนะครับก็จากอาจารย์ทวดทองขาวซึ่งเป็นฆราวาสและเป็นผู้เรืองวิทยาคมในสมัยนั้นนะครับสายนี้เนี่ยคงกระพันชาตรีนะครับสายเหนียวเลย
อืม เนี่ยเหรอคะอาจารย์
นะ โอ้สายเหนียวเลยหลวงพ่อปอดเนี่ยนะครับวัตถุมงคลของท่านนี่แคล้วคลาดปลอดภัยทุกรุ่นนะครับ นะ นี่เห็นไหมมีปิดทองที่แขนหลวงพ่อด้วยสมัยก่อน
อืม
แม่ทีมงานเราก็เก่งนะครับไปหาภาพมาจากไหนนะ <laughs> หลวงพ่อนะครับเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมเมตตาธรรมนะครับเป็นเถราจารย์รูปหนึ่งสำคัญของภาคใต้นะครับช่วยปัดเป่าความทุกข์เดือดร้อนของชาวบ้านเป็นศูนย์กลางแห่งความสามัคคีนะครับ
โอ้โฮนะ
ระงับความเหตุขัดแย้งในชุมชนในพื้นที่นะสมัยก่อนในพื้นที่แถวนี้เนี่ย ค่อนข้างเป็นพื้นที่สีแดง
อืม
นะครับหลวงพ่อเป็นหมอยานะครับ
ค่ะ
การรักษาผู้ถูกงูพิษด้วยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับด้วยผงบ้านนะครับ นะและเป็นหมอรักษาคนวิกลจริตด้วยคนบ้าสมัยก่อนเหมือนหลวงพ่อเอีย
ค่ะอาจารย์
เหมือนหลวงพ่อเอียเลยรักษาคนบ้านะครับสมัยก่อน นะแล้วก็แพทย์แผนไทยแทบจะทุกชนิดนะครับจึงเป็นร่มโพล่มไทรของชาวบ้านอำเภอระโนดนะครับ
อืม
นะ หลวงพ่อนะครับ เผยแพร่พุทธศาสนานะสมัยก่อนเนี่ยมี อะไรนะเขาเรียกว่าพุทธศาสนาวันอาทิตย์
อืม
นะในสมัยก่อนนะครับ ในปี 19 ท่านเป็นพระธรรมทูตนะครับเผยแพร่ศีลธรรมแก่นักเรียนและชาวบ้านหัวป่านะครับ
อืม ค่ะ
หลวงพ่อปอดมรณภาพเมื่อ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 รวมสิริอายุ 97 ปีนะครับพรรษา 76 นั่นก็คือบวชตั้งแต่ 19 ยันมรณภาพเลย
โอ้โฮ
นะครับ
หลายพรรษา
ปัจจุบัน นะสรีระสังขารของท่านยังบรรจุอยู่ในโรงแก้วนะครับในกุฏิหลังเดิมของวัดหัวป่า
อ๋อ ค่ะ
นะอันนี้เป็นกุฏิหลังเดิมของวัดนะครับนะสรีระสังขารของท่านใครที่อยู่ในภาคใต้หรือที่อยู่ใกล้ๆหรือมีโอกาสผ่านไปสงขลาอย่างเงี้ย แวะไปกราบนมัสการ
อืม
สรีระสังขารของท่านได้ที่วัดหัวป่าอำเภอระโนดนะครับจังหวัดสงขลา
ค่ะ อา
นะ
อาจารย์ไปบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยได้ไปในช่วงหลังนะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดใครอยู่ที่โน่นน่ะเนาะเพื่อความเป็นสิริมง่คล
ใช
นะ
ใช่ครับผมอ่ะไปดูวัตถุมงคลของท่านกันเลยนะครับรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับ
ค่ะ
วิธีการดูนะครับพระปั๊มนะพระปั๊มนะครับจุดสังเกตคือผิวต้องเรียบตึงนะครับพระปั๊มเห็นไหมครับจะต่างจากพระหล่อนะพระหล่อโบราณเนี่ยจะมีเนื้อเกินมีสลากมีอะไรนะครับจดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับหน้าต้องเป็นหน้านี้เลยนะครับจุดพิจารณาเบื้องต้นลำดับแรกวางพระมานะครับ
ค่ะ
หากสังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่าช่วงลำคอซ้ายกับลำคอขวาเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าบริเวณเนี้ย การตัดนะครับการตัดของ ตัวตัดเนี่ย ตัดออกมาชั่วชิดเลยนะฝั่งนี้จะชิดนะครับจำไว้นะครับฝั่งนี้จะชิด ฝั่งนี้จะเหลือพื้นที่ไว้เสมอนะครับฝั่งขวามือเราจะเหลือพื้นที่ไว้เห็นไหมเนี่ยจะมีเนื้อเกินเป็นปื้นออกมานะครับเป็นทุกองค์นะครับเป็นทุกองค์เนี่ยจะมีเนื้อเกิน ยื่นออกมามีปีกเกินฝั่งนี้ตัดชิดเลย ไม่มีนะครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับดูความคมชัดเป็นหลักนะครับดูความคมชัดเป็นหลักพระอันนี้เนี่ยเป็นทองเหลือง นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองชุบทองนะครับทองเหลืองชุบทองนะ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีผิวทองนะเคลือบอยู่ด้านหน้า
อืม
นะ ดูความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดวงตาคิ้วเนี่ย จมูกเม็ดตานะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญบริเวณจมูกเนี่ย
ค่ะ
เดิมๆเลยก็คือจมูกท่านจะยุบลงไปเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะเป็นทุกองค์ด้วย
อืม
นะจะเป็นทุกองค์นะครับหนึ่งมีปีกข้างขวานะครับจมูกยุบนะครับ จมูกจะแบนๆบี้ๆไป
อืม
นะครับ เป็นทุกองค์นะเส้นคอนะครับเส้นคอคมชัดลึกนะครับเส้นคอค่อนข้างหนาค่อนข้างล่ำนะครับล่ำอ้วนนะ สังคติไม่เรียบนะครับสังคติจะตกทรายนะครับสังคติจะตกทรายเนี่ยเราจะเห็นยิบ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 เนี่ยนะครับผิวจะขรุขระเล็กน้อยนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยความคมเห็นไหมอย่างนี้เขาเรียกผิวตกทราย
อืมเนี่ยเหรออาจารย์นี่
นะครับ ผิวจะตกทรายผิวเขาจะยิบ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 อย่างเงี้ย
อา
มีละอองเล็กๆนะครับนะมีละอองคมๆนะ ไม่เรียบสนิท นะครับ
อืมแบบนี้เขาเรียกว่าผิวเหนอะเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
คล้ายๆกับรอยเหนอะแต่ว่ารอยเหนอะมันจะเป็นใย
ถ้าเหนอะมันจะหยาบกว่านี้อ๋อ
มันจะเป็นใยอันนี้มันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะคล้ายๆตามดอ่ะอันนี้เขาเรียกตกทราย
ค่ะอาจารย์ อืม
นะตกทรายเป็นละอองยิบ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 นะครับ
ค่ะอาจารย์
จำไว้นะครับสังคตินะสังคติตกทรายเส้นสังคตินะครับด้านบนจะไม่ค่อยเห็นเห็นไหม
ค่ะ
สังคติด้านบนจะไม่ค่อยเห็นแต่จะมาโผล่บริเวณนี้บริเวณ
จักแร้
ข้างล่างจักรแล้มานิดนึงนะข้างล่างจักรแล้หลวงพ่อมานิดนึงนะครับโผล่ลงมาก็จะมีเส้นนูนหนึ่งเส้นนะครับเนี่ยเป็นเส้นบังคับพิมพ์สังคติปึ๊บยาวลงมานะครับฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับมีบริเวณนี้แล้วก็จะเลือนหายไป
อา อืม
นะครับจะมีเส้นนูนโผล่มา
ค่ะ
จีวรนะครับจีวรก็มีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ มีความคมชัดทุกเส้นสายทุกรายละเอียดนะครับไหปลาร้าคมนะครับเส้นคอหนาไหปลาร้าหนาจีวรมีความคมนะครับแล้วปลายจีวรเนี่ยก็จะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้น
อืม
นะจะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับบริเวณนี้ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณในซอกแขนบริเวณนี้เลย จะเป็นวงกลมยุบลงไปเลย เหมือนเราเอาของมีคมมาตอกลงไป นะครับจะเป็นหลุมยุบลงไปบริเวณนี้ซอกแขนบริเวณนี้เลยนะครับตรงปลายไม้จิ้มฟันเลยปึ๊บเป็นทุกองค์
ค่ะ
นะครับเป็นทุกองค์แล้วหลุมยุบอีกที่หนึ่งเนี่ยหลุมยุบอีกที่หนึ่งสังเกตดูดีๆนะครับข้อมือเนี่ยนิ้วมือค่อนข้างที่จะบางเห็นไหม
อืม
บางจะไม่ล่ำหนาเหมือนแขนนะครับนิ้วมือจะบางและคมนะครับคมแต่จะมีหลุมบริเวณนี้เห็นไหม จะมีหลุมยุบลงไป คล้ายๆของมีคมกระแทกลงไปอย่างเงี้ยปักเข้าให้ก็เป็นหลุมนะครับแล้วก็นี่หนึ่งหลุมบริเวณซอกแขนเนี่ย
อืม ค่ะ
สองที่แล้วนะหลุม
ค่ะ
นะครับ จมูกยุบนะครับคอเหลือปีกไว้ฝั่งนี้เสมอนะครับ แล้วก็คอเนี่ยบริเวณนี้มันจะเป็นแอ่ง slope ลงใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยจุดที่นูนที่สุดก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับมันจะคล้ายๆรูปภูเขาอะ
อืม
ด้านบน slope ลงนะครับด้านล่างก็ slope ลงบริเวณนี้จะยกสูงเป็นเหมือนกันเลยนะครับเป็นที่แม่พิมพ์นะครับ เนี่ยมองดูดิมองดูเหมือนภูเขานะครับ บริเวณปลายขานะครับปลายขาบริเวณเนี้ย จะมีเส้นแตกหนาๆอยู่3เส้นนะครับ1ขีด2ขีด3ขีดเชื่อมลงมากับขาด้านล่าง นะครับเชื่อมเป็นเส้นเชื่อมกับขาด้านล่างนะครับ แข้ง นิ้วเป็นนิ้วนะครับ จำไว้นะครับจะมีเส้นแตกหนาๆ <coughs> ตัวอักษรนะครับตัวคำสอนคำว่าหลวงพ่อปลอด จะสังเกตดูดีๆนะครับตัวอักษรหนา นะตัวหนังสือเนี่ยอ้วนๆหน่อย นะครับตัวหนังสืออ้วนๆเห็นไหมครับ แล้วพื้นนะครับพื้นผิวบริเวณเนี้ยตกทราย นะพื้นรอบๆนะครับตกทราย นะ เส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นบังคับพิมพ์จะเริ่มตั้งแต่บริเวณนี้ นะขอบบน นะจะเป็นเส้นนูนพาดมานะครับจะมีเส้นนูนพาดมา เห็นไหมครับ เรามาโผล่บริเวณนี้นิดหน่อยแล้วก็เลือนหายไป
อืม
นะเลือนหายไปนะครับบริเวณด้านล่างก็จะมี นะด้านล่างก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับนี่ วิ่งมาปึ๊บแล้วก็เลือนหายไปแล้วมาโผล่อีกทีบริเวณนี้ นะลองไปเปรียบเทียบกับรูปถ่ายองค์อื่นๆดูเหมือนกันทุกประการ นะครับเหมือนกันทุกประการ
อืม เนื้ออะไรนะคะเนี่ยอาจารย์
ทองเหลืองชุบ
ทองเหลืองอืม
ทองเหลืองชุบนะครับ เสร็จแล้วมาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง พลิกกลับมาดูด้านหลัง เราจะสังเกตเห็นว่าบริเวณขวามือเราเนี่ย จะมีรอยล้น นะครับจะมีรอยล้นอยู่บริเวณนี้จะมีปีกเกินนะครับ
อืม
จะมีปีกเกิน อยู่บริเวณด้านหลังศีรษะนะครับบล็อกหน้าเนี่ยใหญ่กว่าบล็อกหลังนะครับศีรษะของท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
หน้ามันใหญ่กว่าหลังนะครับทุกมุมนะครับ ผิวนะครับผิวพรรณวรรณะเนี่ยตกทรายเหมือนกัน นะครับจะตกทรายเหมือนกัน นะตกทรายนะครับทีนี้มาดูตัวยันยันเทาะนะครับยันเทาะเนี่ยอ้วน เห็นไหม อ้วนหนาล่ำนะครับ นะ รอยแตกหนาๆนี่ไม่ต้องไปจำนะครับมาจำส่วนนี้นะครับบริเวณจีวรเนี่ยนับดู1 2นะครับไล่ตั้งแต่จีวรเส้นที่2นะครับเนี่ยเส้นเนี้ยจะมีเส้นแตกเชื่อมนะครับเห็นไหมครับเนี่ย1เส้น วิ่งมา
ค่ะ
วิ่งมาแล้วก็มาค่อมอยู่บนชายสังกติเนี่ย จะเป็นมุมนี้พอดีเลยนะครับเป็นทุกองค์นะครับจะมีเส้นนูนพาดค่อมมานิดนึง
อะฮะ
นะอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยพาดค่อมมาปึ๊บดูความคมนะครับดูความคมของอุณาโลมคมมากนะครับเนื่องจากเป็นพระปั๊มนะพวกรอยหยักรอยอะไรอย่างเงี้ยมุมหักเหนะครับนะคมนะแกะได้คมมากนะครับ
ค่ะ อา
จีวรนะครับจีวรก็มีความคมชัดเช่นเดียวกันนะครับทุกเส้นสายรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ ต้องมีความคมชัดลึกแบบนี้เท่านั้นนะครับ
อืม
นะ บริเวณ เนี่ยเห็นไหมจีวรเนี่ยคมให้ดูหลายๆมุมนะครับในร่องในอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีน้ำทองที่มันค้างอยู่เวลาเขาชุบเนี่ยตามซอกตามอะไรน้ำทองมันจะหนานิดนึงนะเลยทำให้เกิดประกายอย่างเงี้ยประกายทองอย่างเงี้ยก็ทำให้สวยดี นะครับ
อืม
แขนใหญ่ล่ำนะครับ ตามซอกตามหลืบบริเวณสันฐานนะครับสันฐานค่อนข้างเรียบ นะครับเห็นไหมครับนะสันฐานนี่จะเรียบแต่ก็จะปรากฏรอยยุบนะครับรอยยุบ เนี่ยรอยยุบของโลหะแล้วก็รอยครูดนะครับรอยครูดก็จะมีให้เห็นบริเวณฐานด้านบนนะครับด้านบนสันนะครับสันของฐานเนี่ยนะ เสร็จแล้วบริเวณฐานอย่างเงี้ยนะครับไม่แน่นอนเสมอไปฐานเรียบนะครับฐานเรียบบางตำแหน่งนะครับจะมีหลุมยุบแบบเนี้ยจะมีจุดนี้ก็ได้จุดนี้ก็ได้จุดนี้ก็ได้นะครับรูปร่างลักษณะแตกต่างกันออกไปแต่จะมีรอยยุบแบบเนี้ยยุบตัวแบบเนี้ย ตามบริเวณเนี้ยไล่ตั้งแต่บริเวณนี้จนถึงบริเวณนี้ ทุกองค์
อืม
ทุกองค์น่าจะมีเศษอะไรไปกระแทกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย รอยยุบตัวรอยยุบตัวบางองค์ก็อยู่ตำแหน่งนี้มั่งอะไรมั่งนะครับ ลักษณะของการตัดนะครับตัวตัดค่อนข้างคมนะครับพอตัวตัดคมแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นรอยครูดนะครับเราไม่ค่อยเห็นรอยครูดหนึ่งนะครับแล้วมีการชุบทองซ้ำนะครับมีการชุบทองซ้ำก็เลยทำให้ผิวเนี่ยหนาขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับนะตัวตัดคมเพราะฉะนั้นแล้วรอยครูดเนี่ยเรามองแทบจะไม่เห็นเห็นไหมมันจะไม่มีขีดมันจะไม่มีบั้งอ่ะมันจะไม่มีซี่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 ขีดเหมือนอย่างอื่นนะครับถ้าเจอตัวตัดนะถ้าตะแคงข้างมาดูแล้วเราเห็นตัวตัดชัดเจนเห็นรอยครูดชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทางด้านข้างวางเลย
อืม
นะครับนะวางเลยนะครับเพราะว่า ตัวตัดเขาคมนะครับและมีการชุบนะครับทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้นอกจากบางตำแหน่งเท่านั้นนะครับนะ
ค่ะ
บริเวณมุมนี้นะครับนี่บริเวณมุมนี้ มันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
อืมค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งนะครับเป็นอีกหนึ่งฝั่งแต่จุดใจตั้งเนี่ยจุดที่ผมสังเกตดูนะครับจุดที่ผมใช้เสมอในพระรุ่นนี้
ค่ะ
เห็นไหม เรียบสนิทเลยไม่มีรอยครูดนะครับจะมีรอยครูดปรากฏอยู่ที่เดียว นะรอยครูดจะปรากฏอยู่ที่เดียวนั่นก็คือ บริเวณเหนือหูนะครับเหนือหูบริเวณเนี้ยจะมีร่องลึกลงไป นะครับจะมีร่องลึกลงไปบริเวณเหนือหูนะครับเราก็จะเห็นรอยครูดนี่เห็นไหมเป็นร่องลึกยาวลงไป นี่ ปึ๊บอย่างเงี้ยเป็น question mark ของเขานะครับเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมยุบลงไป เดี๋ยว drop แสงนิดนึง
อืม
อย่างเงี้ยนะครับเหนือหูนะครับเหนือหูพอดีเลยนะครับจะปรากฏร่อง
อืม
ร่องเป็นรอยครูดปึ๊บอย่างเงี้ยดูเป็นองค์ประกอบนะครับ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆไม่ปรากฏนะครับ เรียบหมดเรียบสนิทไม่มีรอยครูดนะครับ เห็นบ้างเล็กน้อย นะบริเวณฝั่งนี้นะครับจะเห็นรอยครูดนิดหน่อย
อืม
แต่มีการจุบการอะไรเลยทำให้มันเลือนหายไปนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเรียบนะส่วนใหญ่แล้วจะเรียบนะครับ จำร่องตรงหูด้านบนนะครับนี่ เลยเหนือหูขึ้นไปนี่มันจะมีรอยครูดลึกลงไป
อืม
นะ เป็น question mark อีกหนึ่งจุด นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองส่งรูปถ่ายมาดู
ค่ะ
นะครับเก๊ ทำได้ยากเหมือนกัน
อาจารย์อย่างที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยสภาพประมาณสักเท่าไหร่อาจารย์
อันนี้เต็มร้อย
เต็มร้อยแต่ว่าตรงจมูกอะจะมีรอยอันนี้ไม่ได้นับใช่ไหมคะ
เป็นทุกองค์ เป็นทุกองค์ นะเป็นทุกองค์นะครับจำไว้
อ๋อ ค่ะ
ใต้ฐานลืม
อา
ใต้ฐานก็จะปรากฏรอยปาดแล้วก็มีการอุดกลิ่งนะครับนี่จะปรากฏแบบนี้ เนี่ยมีรอยปาดนะครับบางองค์เนี่ย ก็โดนแต่งออกไปอาจจะเรียบเนียนนะแต่
อืม
ก็พอมองเห็นรอยกลึง
ค่ะ
นะร่องรอยของการกลึงเห็นไหมเป็นครึ่งวงกลม
อื
ครึ่งวงกลมแล้วก็มีรอยอุดกลิ่งนะครับ
ม
นะ เจอแบบนี้ จ่ายตังค์ได้เลย
อืมนะคะ
นะครับ
ค่ะ ราคากลาง
ราคากลางไม่แพงไม่แพงมากนะครับแต่ว่าหายาก
ค่ะ
นะ
หายากจริงๆน่าจะแพงไหมอาจารย์
บางอย่างพระเราก็ไม่รู้
นะ ค่ะ
ว่าพื้นที่เขาเล่นกันยังไง นะครับ
อืม
แต่ท่านเป็นพระที่เก่งมากๆนะครับใครมีรูปถ่ายส่งมาได้นะครับอ้าวลืมบอกไปบริเวณนี้จะมีหลุมอีกเห็นไหม จึ๊บ มา ไม่เข้าใจก็ส่งรูปถ่ายมาดูนะครับ
ค่ะ นะคะดูไม่ทันก็เปิดดูย้อนหลังได้นะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ดูย้อนหลังกันได้ค่ะมาศึกษากันย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
อาจารย์จบหรือยัง <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเปิดสายค่ะให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะเดี๋ยวโทรเข้ามาได้เลย
จบแล้ว
026786761 ช่วงหน้านะคะ
6761 ครับ
ผ่านทาง SMS ก็ 4230777 นะรีบโทรมานะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
0777 ครับ